สวัสดีครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนพระเครื่องนะครับ มาพบกันอีกครั้งกับสมเด็จพิมฐานแซมนะครับสมเด็จพิมฐานแซมองค์นี้ผมไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับมีรอยที่ใบนั่นที่เศียรพระนะครับ นิดหนึ่งนะครับเป็นพระที่ดูแล้วเข้าใจง่าย สำหรับผมนะ เข้าใจง่ายสำหรับผมนะครับ ก็ผมจะลงตามช่องทางของผมนะครับเผื่อไปเข้าตาเซียนใหญ่นะครับ กิ่งกลางขมาฐานแซมเท่าไรเออจะมีกำลังใจมีนะครับมีถามมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับ แต่ราคาไม่จบกันนะครับมีถามมาแล้วนะครับ ผมก็ขายไม่แพงนะองค์นี้ผมเปิดไม่แพงนะ
เอาขาเกยนะ
ถ้าไม่หักไม่ซ่อมอย่างนี้สภาพอย่างนี้นะผมไม่ใช่มือใหญ่นะผมเอา ไม่แพงหรอกครับคือราคาเปิดไปคุณก็ต่อมาแค่นั้นเองนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ก็อยากจะขายแพงอ่ะมันไม่มีใครซื้อเรานะครับอย่างนี้ถ้าอยู่กับมือใหญ่มันก็ขายได้เพราะเขามีรับประกันกันนะครับ อย่างเราภูทรซื้อมาขายไปนะคุณชอบคุณต่อรองราคามานะครับ วันนี้อัดคลิปวิดีโอสักสี่องค์นะครับจะลงนะครับ ต้องลงในช่องทางนะครับ ช่องทาง จริงๆอยากจะทำยูทูบเบอร์นะครับมีผู้ติดตามเป็นแสนแต่ใครเขามันไม่มันไปไม่ได้หรอกหนึ่งเพราะว่าเรามัน ไม่ใช่คนเด่นคนดังนะครับมันก็ต้องใช้ ความสามารถของตัวเองนะครับทำยังไงให้คนติดตามรับชมนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับจะจะขอบพระคุณอย่างมากนะครับ นี่ด้านหลังสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับด้านหลังสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับจะตีบางก็ผมก็ได้วัดระฆังก็ไม่ว่านะครับ อย่างนี้พระมีรอยกระเทาะเก่านะครับรอยบิ่นมุมบนกระเทาะเก่านะครับอย่างนี้กระเทาะเก่านะครับจริงๆอยากจะลงกล้องให้ชมนะครับตรงนี้นะครับ รอยกระเทาะเก่านะครับ มันต้องหามุมให้ให้เห็นชัดๆนะฮะรอยกระเทาะเก่าเห็นไหม ถ้าลงกล้องอาจแจ่มเลยนะครับลงกล้องสองพระนะครับ นี่นะพระความสวยหูชิดหูห่างนะครับ หูชิดฝั่งนี้ฝั่งนี้หูห่างนะครับเอกลักษณ์ของฐานแซมนะครับ ก็หูชิดหูห่างนะครับ แขนกลางสี่ห้าองศานะครับ นี่วงแขนชัดเจนสวยงามนะครับวงแขนชัดเจนสวยงามนะครับ นี่ นี่คือสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ราคาเบาๆนะครับ คือผมเชื่อเนี่ย บางคนก็ดูว่าเออ ชอบเหมือนกันกับเราผมไม่กล้าถามกลัวแพงนะผมไม่ใช่เซียนใหญ่นะครับ ผมดูพระสมเด็จเนี่ย ดูมาซื้อมาขายไปก็ขายในราคาผมนี่แหละนะครับก็เปิดในราคาผมมีกำไรผมก็สับแล้วนะครับ เคยได้จิบนะองค์บาง องค์เคยผ่านมือลงหน้าหนึ่งหนังสือนะครับหนังสือพระเครื่องนี่แหละนะครับ พูดไปใครจะ ไปเชื่อนะครับแต่พวกกันเขาก็จะรู้นะครับ ก็ฐานแซมวันนั้นอยู่กับผมมาเป็นเดือนนะครับ เปิดสองล้านกว่าไม่มีใครซื้อผลสุดท้ายขายไปสามหมื่นห้านะครับ สมกอเหมือนกันนะครับสมกอพิมพ์กลางนะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับฐานแซมตรงนี้ใครชอบสนใจก็ทักมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ